แยกออกมา
ซับนี่เริ่มขยับเลยทีเดียว
อารันุชกลางครับ
เสือขาวกับเพชรสองคมเนี่ย
ขยับเข้ามา
เพชรสองคมเตะพับใน
อย่างไรก็ต้องเห็นของดีแน่ๆครับ
พยายามตัดฐานให้ให้คลอนซะก่อนโอ้ยสับศอกไม่ถึงห่างไปนิด
ตีมา
เสือขาวโต้ด้วยศอกแต่ลูกขวางหน้าของเพชรสองคมการเตรียมตัวมาครับวันนี้ อยู่ที่การเตรียมตัวเรียกว่าการฟิต
ขยับขยับซ้าย
อยู่ในขอบในเขตอยู่ในวินัยสภาพร่างกายย่อมจะคงที่แล้วครับ เตะขวาซ้ายใช้โครงโต้ซ้ายคืนเป็นไปปลายเท้าครับ
เสือขาวได้ซ้ายใช่ไหมครับยังออกซ้ายอยู่ยัง
มุมแดงเสือขาวน้ำเงินนี่เพชรสองคมกรรมการอารันุชกลาง
เพชรสองคม เสือขาวต้องเดินครับออกแข้งซ้ายครับ
เตะไม่ถึงเกาะนายเพชรสองคมขวาง อาวุธไม่มีกรรมการแยกออกมา
หุ่นมวยนี่สวยกันทั้งคู่ครับประเภทสูงยาว ดูครับ
ก็เรียกว่า
ยังประเภทแซ่จ้องอยู่นะ
ยังสร้างจังหวะกันอยู่ครับ
โอ้ยซ้ายครับ
พยายาม
เตะซ้าย
วัดระยะด้วยซ้ายเท้าหน้าให้เป็นประโยชน์เตะขวาพับใน เพชรสองคม ยังนิ่งยังเฉยครับ ทางด้านเสือขาว ขึ้นชื่อว่าเสือต้องดุแล้วครับ ทำไม่ดุนี่แย่เลย เดี๋ยวจะโดนสมันขย้ำมาซะก่อน เดินช้าๆครับ เดินเพื่อสร้างจังหวะตบด้วยบัตรอัดด้วยแข้งแต่เป็นเป็นไปปลายแล้วครับ เพชรสองคมตั้งกำแพงขวางกรรมการแยก มาเริ่มเริ่มเกมกันใหม่แล้วครับ ก็ยังไม่มีอะไรรุนแรง วันนี้สั้นกว่าครับเสือขาวบวกด้วยหมัดแต่พอเกาะนั้นได้หมัดเดียวนี่ดิพอเกาะนายเพชรสองครับสองคมแม่
กดคอไว้กรรมการแยกมา
คู่นี้เราเรายังไม่ค่อยเห็นในกันนะ
สิบหกชมยกที่สี่ครับ
เสือขาว นี่ครับมาดูครับว่าเอา
เกมบีบให้เดินแล้วครับอยู่นอกนี่โดนแข้งโดนหมัด
ข้างขวามาเอามาให้หมด
ดูซะว่า ระหว่างพักยกทีมงานปรับเอาแผนไหนมาสู้กับเพชรสองคมครับเสือขาว เข้าไปกระโดนรวบโดนล็อก อาวุธออกไม่ถนัด บอกหมอก็โดนแข้งขวาหมัดขวาอีกแล้วโอ้ย โอ้ยแทงเขาหน้าขา ดีไม่โดนกล่องดวงใจเตะขวาใช้โครงขวางดันเข้ามุมแดงเอ้ย ยันขาเอาไว้เสือขาว
ดูครับยกสี่
ต้องคิดเร็วทำเร็วครับ เดินระยะนี้เข้าล่องแข้งหรือเปล่า วันนี้แข้งขวาของเพชรสองคมทำงานดีมากโอ้ยจิ้มหมัดแม่หลับตั้งแต่หมัดแล้วครับ หงายเก่ง
ภาษาโคราช
ยกที่สี่นี่เองครับก็เป็นว่าเพชรสองคมก็อดิศรเช็คบิน ชนะเทนิกันน็อกเอาไปรับการชูมือกระบาสะใจกองเชียร์จากหนองพลองนับคำเท่า นับยกที่สี่